แนะนำศูนย์การเรียนรู้เกษตรและศูนย์ฝึกอาชีพที่ต้องห้ามพลาด ที่แรกก็คือสวนผักถาวรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สวนผักถาวรอยู่ในพื้นที่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรเมดไลน์ซึ่งเป็นธุรกิจขนาดเล็ก มีพนักงานรายเดือนรวมกัน 26 คน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด ส่งผลกระทบต่อรายได้ของพนักงานทำให้ผู้บริหารเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพึ่งพาตัวเอง โดยเฉพาะการกินการอยู่ จึงเกิดเป็นสวนผักแห่งนี้นั่นเองค่ะ โดยที่นี่มีพืชผักหลากหลายชนิดมากเลย และยังมีโรงเรือนสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์การเกษตร รวมถึงโรงเพาะเห็ดด้วย ความโดดเด่นของสวนผักถาวร คือการให้ความสำคัญกับการวางแผน การวางระบบ สมาชิกทุกคนจะมีหน้าที่ประจำและมีงานหลักของตัวเอง มีการกระจายงานอย่างทั่วถึง เรียกได้ว่าเหมาะกับหน่วยงานและองค์กรที่อยากมีพื้นที่เกษตรกรรม เชื่อมโยงกับการพัฒนาศักยภาพพนักงาน ตลอดจนเพิ่มโอกาสทางอาชีพและรายได้ให้กับพนักงาน โดยใช้การทำเกษตรในเมือง ตั้งแต่การออกแบบระบบแผนการทำงาน การเตรียมปัจจัยการผลิต การปลูกและดูแลพืช เรียกได้ว่าครบสุดๆ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าไปเยี่ยมชม สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้า และไปตามที่ตั้งนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูที่ที่ 2 กันเลยดีกว่า ที่นี่ก็คือศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคาร มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ซึ่งที่นี่มีการแบ่งพื้นที่การทำการเกษตรอย่างชัดเจน ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือโรงเห็ดอัจฉริยะ ซึ่งทางศูนย์เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้พิการทางสมองที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ได้มีโอกาสเข้ามาฝึกอบรมอาชีพ นอกจากจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้ว ศูนย์ฝึกแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพให้บุคคลเหล่านี้มีอาชีพ มีทักษะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยที่นี่จะมีการปลูกพืชไร่สวนผสม และมีการปลูกผักกลางมุ้ง ผักปลอดสารพิษ ไม้ดอก ไม้ประดับ มีบ่อเลี้ยงปลา และมีการปลูกไม้ผล เช่น กล้วย มะม่วง ฝรั่ง หากใครสนใจศึกษาดูงานที่ศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคาร สามารถไปตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจด้านการทำการเกษตร 2 ที่นี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ